สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกเช่นเคยนะครับ Longgongchannel นะครับ มือใหม่หัดติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้ก็จะมาตอบคลายความสงสัยสำหรับมือใหม่นะครับ ที่กำลังจะติดตั้งโซลาร์เซลล์แล้วมักจะเกิดคำถามขึ้นมานะครับว่าเราจะติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยมีแผงโซลาร์เซลล์แล้วเราจะต่อแผงโซลาร์เซลล์แบบขนานหรือแบบอนุกรมดีนะครับ จริงๆแล้ว สิ่งที่จะต้องคิดอันดับแรกก่อนเลยนะครับ อันดับแรกก่อนเลยนะครับ ที่เราจะต้องคิดก็คือเราจะต้องมีอินเวอร์เตอร์ก่อนนะครับ ต้องมีอินเวอร์เตอร์ก่อนนะครับ เราถึงจะตอบได้นะครับ ว่าเราจะต่อแผงโซลาร์เซลล์แบบอนุกรมหรือแบบขนานดี อ่า นะทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าอินเวอร์เตอร์ที่เราจะใช้นะครับ มันจะเป็นตัวกำหนดนะครับว่าอินเวอร์เตอร์ที่เราจะใช้เนี่ยมันเหมาะกับการต่อแบบขนานหรือแบบอนุกรมนะครับ อย่างเช่นว่าอินเวอร์เตอร์ระบบไฮบริด off grid นะครับ high volt high volt นะครับ ก็จะต้องส่วนใหญ่นะครับ จะต้องต่อแบบอนุกรมนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเครื่องเครื่องอินเวอร์เตอร์ตัวนั้นนะครับ มันจะมีค่ากำหนดสเปคของมันอยู่ว่าเป็นค่าเริ่มต้นที่จะต้องเอ่อมีกระแสไฟเข้าไปตั้งแต่อย่างเช่น หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์ถึง สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ อันนี้เป็นระบบ high volt นะอินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์ระบบ high volt นะครับ off grid นะฮะอ่าก็เราไปดูสเปคเครื่องก่อนนะครับ ว่ามันมีข้อมูลของสเปคเครื่องเนี่ยกำหนดมาไว้แบบไหน เราก็จะต้องทำให้ได้แบบนั้นนะครับ ก็อย่างเช่นนะครับเนี่ยอินเวอร์เตอร์ตัวที่ผมบอกนะครับระบบระบบไฮบริด off off grid นะครับ ก็กำหนดค่าไว้นะครับ ตรงนี้นะครับที่เห็นอยู่เนี่ยนะผมวงไว้ให้นะร้อยสามสิบจนถึงสี่ร้อยสามสิบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แล้วแต่แล้วแต่แต่ละรุ่นนะครับ ก็เอ่อกำหนดค่าจะแตกต่างกันนะครับ แต่ก็จะใกล้ใกล้เคียงกันประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือพอเรามีเครื่องอินเวอร์เตอร์แล้ว แผงโซลาร์เซลล์ที่ตามมานะครับ เราก็จะต้องซื้อแล้วก็ไปดูสเปคแผงด้านหลังนะครับ ก็วิธีการดูนะครับ ก็คือให้เราดูแผงด้านหลังตัวที่สำคัญของที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ในแผงก็คือจะดูค่า วี โอ ซี กับ ไอ เอส ซี นะครับอ่าอย่างด้านหลังของแผงเพจนี้นะครับ ก็คือ วี โอ ซี อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ไอ เอส ซี อยู่ที่ เก้าจุดห้าเจ็ด เก้าจุดห้าหนึ่ง นะครับ ทีนี้เราก็มาคำนวณได้เลยครับ ก็อินเวอร์เตอร์กำหนดไว้ที่ขั้นต่ำหนึ่งร้อยสามสิบ ไม่เกิน สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นแผงชุดนี้ถ้าเราอนุกรมเราจะได้โวลต์ ถ้าเราขนานเราจะได้แอมป์นะครับ ก็ฉะนั้นแผงชุดนี้เอ่อ วี โอ ซี อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดห้า มันไม่ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ เราก็เอา สี่สิบเจ็ดจุดห้า คูณเท่าไหร่นะครับ คูณเข้าไปเรื่อยๆ จนมันถึงได้ขั้นต่ำของอินเวอร์เตอร์เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ แต่เมื่อต่อกันแล้วจะต้องไม่เกิน สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ ตามที่ค่าของอินเวอร์เตอร์กำหนด จากนั้นนะครับ เราก็นำแผงมาต่ออนุกรมกันนะครับ ก็จะได้ สี่สิบเจ็ดจุดห้า คูณ สาม แผงนะครับ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดห้า ก็มากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ที่อินเวอร์เตอร์ตัวนั้นต้องการนะครับ แต่นะครับ ก็ต้องไม่เกิน สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ จำไว้นะครับ ตัวต่อมาที่เราจะต้องดูก็คือค่า ไอ เอส ซี นะครับ ที่ผมบอกไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ก็ค่า ไอ เอส ซี นี้จะเป็นตัวกำหนดอุปกรณ์ที่จะใช้งานให้มันเหมาะสมกับแผ่นแผงโซลาร์เซลล์นี้นะครับ ก็คือการต่อแบบอนุกรมจะเพิ่มโวลต์ไม่ได้เพิ่มแอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นค่า ไอ เอส ซี ที่อยู่หลังแผงตัวนี้ เก้าจุดห้าหนึ่ง แอมป์เนี้ย เมื่อต่อเมื่อกี้เราต่อ สาม แผงใช่ไหมครับ ค่า ไอ เอส ซี ตัวนี้จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็เท่ากับว่าค่า ไอ เอส ซี ตัวนี้มันจะอยู่ที่ เก้าจุดห้าหนึ่ง เพื่อนๆสามารถเอาไปคำนวณเกี่ยวกับสายไฟโซลาร์เซลล์ที่จะเอามาใช้นะครับ กับหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ ที่จะมาใช้ จะต้องมีมากกว่า เก้าจุดห้าหนึ่ง แอมป์นะครับ ซึ่งนั่นก็คือเพื่อนๆสามารถใช้สายที่มีขนาดความต้านทานของแอมป์อ่ะ ก็คือเช่นว่า สิบห้า แอมป์ ยี่สิบ แอมป์ สามสิบ แอมป์ ขึ้นไปได้เลยนะครับ ยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับ ในความเป็นจริงแล้ว แต่ว่าข้อเสียตามมาก็คือมันจะมีราคาแพง แต่คือชุดนี้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ก็คือสายจะต้องมีความต้านทานไม่ต่ำกว่า สิบ แอมป์นะครับ ก็คือเราก็ต้องเผื่อนั่นแหละ เราก็ต้องเผื่อไปใช้ สิบห้า แอมป์ ยี่สิบ แอมป์ สามสิบ แอมป์ อะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะให้มันทนกระแสได้นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เพื่อนๆก็พอจะเข้าใจหรือยังครับ ว่าการต่อแบบขนานกับแบบอนุกรมเนี่ย เพื่อนๆจะใช้งานยังไง ซึ่งก็คือจริงๆแล้วเราต้องดูที่อินเวอร์เตอร์ก่อนนั่นเองนะครับ เราถึงจะรู้ว่าเราจะต่อแบบอนุกรมหรือแบบขนานนะครับ ซึ่งอินเวอร์เตอร์อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เป็นระบบ low volt นะครับ ระบบ low volt ก็ส่วนใหญ่ก็จะต้องต่อขนานนะครับ แค่นั้นเอง มันเขากำหนดมาหมดแล้วครับ เขากำหนดมาให้เราหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับ เพื่อนๆใช้อินเวอร์เตอร์ระบบ high volt ต่อแบบอนุกรม ถ้าใช้แบบ low volt ต่อแบบขนานครับนะ ตรงนี้เข้าใจง่ายๆนะครับ นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ